ต้มยำไก่เหนียวใบมะขามอ่อน เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เริ่มจากเอาใบมะขามอ่อนไปล้างน้ำก่อนเลยนะคะ เราจะแกะ พลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำกันค่ะ เราก็จะล้างไก่เหนียวให้สะอาดเลยนะคะ ล้างนอกล้างในเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นไก่เหนียวที่แม่ Namthip ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลาะ เขา เป็นชิ้นๆนะคะ เริ่มจากน่องก่อนเลยนะ เลาะน่องแล้วก็ปีกนะคะ นี่ค่ะแม่ Namthip ก็เลาะปีกแล้วก็น่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสับเป็นชิ้นๆกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่เกินไปนะ เราก็เอาน้ำใส่ในหม้อนะคะ เอาน้ำใส่ในหม้อแล้วก็ต้มเขา ให้เดือดดีแล้วเดี๋ยวเราเอาไก่เหนียวใส่ลงไปต้มนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็ใส่ไก่เหนียวนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่เหนียวที่แม่ Namthip สับไว้นะ เราก็ใส่ไก่เหนียวลงไปในหม้อน้ำเลยค่ะ แม่ Namthip ก็จะใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาต้มไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะ ก็แม่ Namthip ไม่มีข่าก็จะใช้ขิงแทนนะคะ นี่ก็เป็นมะขามเปียกค่ะ ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะฉีกใส่ไปหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นรากผักชีนะคะ แล้วก็ซุปก้อนหนึ่งก้อนค่ะ นี่ก็เป็นซุปก้อนนะคะ แม่ Namthip ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วต้มอีกประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเรามาดูกันนะคะ ต้มไก่เหนียวใส่ขมิ้นแล้วก็ใบมะขามอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ Namthip ก็จะปรุงเครื่องด้วย น้ำปลานะคะ แล้วก็ รสดีค่ะ สุดยอด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ ก็จะต้มไปอีกประมาณห้านาทีนะคะ ต้มไก่เหนียวของแม่ Namthip น่าทานมากๆเลยเห็นไหมคะเราใส่ขมิ้นลงไปด้วยนะ ขมิ้นก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็น้ำของต้มไก่ก็จะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนะคะ นี่ค่ะต้มยำไก่เหนียวใส่ใบมะขามอ่อนของแม่ Namthip เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ใส่ พริกทอดลงไปค่ะนี่เป็นพริกทอดนะคะ ต้มยำไก่เหนียวใบมะขามอ่อนพร้อมด้วยพริกทอดหอมๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะไปค่ะเพื่อนๆไปทานข้าวกันค่ะ รสกลมกล่อมพอดีมากๆเลยค่ะ เขาจะมีความเปรี้ยวนำนะคะเพราะว่าเราใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนะมีความเผ็ดปะแล่มปะแล่ม ของพริกนะคะพริกทอด ไปค่ะไปทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ใส่ขิงใส่ขมิ้น น่าทานที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we?